สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตมีกินมีเที่ยวมีทุกๆอย่างอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ วันนี้จะพามาดูเจ้านำโชคค่ะ วันนี้นางกระโดดขึ้นมานางอ้อนมาก นาง นางคือนางนอนไม่หลับเรื่องของเรื่องเมื่อคืนนางนอนไม่หลับค่ะ และนางก็หงุดหงิดนางก็เลยกระโดดขึ้นมานวด กลางวันนอนเยอะเกินกลางคืนก็นอนไม่หลับเหมือนคนเลยทุกคนดูดิ แล้วนวดเป็นยี่สิบนาทีนะคะ ทุกคนแต่ว่า <laughs> เอ็มถ่ายคลิปได้สอง สองนาทีนิดๆค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนเอ็มง่วงนอนเอ็มเมื่อยแขนมาก เลยได้ถ่ายคลิปแบบสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ได้ดูความน่ารักของเขานะ หรือว่าเขาเห็นว่าแม่เขาอ้วนแล้วก็ไม่รู้มั้ง ก็เลยขึ้นมานวดให้ <laughs> มาดูความน่ารักของน้องแมวบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ ทุกคน ประวัติของเขาก็เป็นแมวที่เป็นแมวจรที่ติดกระโปรงรถมานะคะ ทุกคนกระโปรงหน้ารถมานะ อ่าเราก็เลยเลี้ยงเขามาตอนนั้นเขามาอายุสักประมาณสักสองเดือนได้ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะเกือบปีแล้วล่ะที่เขาอยู่มาเนาะ อายุเขาก็น่าจะปีต้นๆได้ค่ะ ทุกคน ดูค่ะ ตั้งใจตั้งใจนวดและตาก็จะหลับด้วยนะคะ ทุกคนเคลิ้มไปอยู่นั่นแหละ อยากจะหลับก็หลับไม่ลง นวดไม่หยุดเลยค่ะ เพื่อนๆดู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  ดูความน่ารักของนางนะคะ ทุกคน นางเคยโดนรถเฉี่ยวด้วยนะคะ ทุกคนและขาก็เป๋ไปเกือบสองเดือนอะตอนนี้นางหายแล้วค่ะ และนางก็จะกลัวรถมาก กลัวอะไรที่เป็นเสียงดัง กลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเสียงดัง เจ้านำโชคที่จะกลัวมาก แต่ก็ดีแล้วเขากลัวแล้วทีนี้เขาจะไม่กล้าไปยุ่งกับถนนแล้วเขากลัวมาก ดูความน่ารักของเขานะคะ ทุกคนเลี้ยงเขามาเราก็รักเนาะทุกคนเนาะ อ่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่นี่นี่อยากจะนอนเหลือเกินแต่นอนไม่หลับทุกคนดู โอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย